Bass in your face.
สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้ประจำอยู่ที่เพชรยนต์สาขา2นะครับอยู่ถนนเสรีไทยนะครับผม แถวมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมมีรถ Toyota Corolla Altis นะครับมารีวิวให้พี่ๆทุกคนดูกันนะครับผมใครที่กำลังมองหา Altis อยู่นะครับผมแล้วก็ต้องการออปชั่นจัดเต็มนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว 1.8 รุ่น V นะครับ V ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของ Altis อยู่แล้วนะครับซึ่งออปชั่นฟังก์ชันของเขาจัดเต็มมากๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับผมใช้งานไปได้อยู่ที่ 185,000 โล ถือว่าวิ่งเฉลี่ยนะครับปีละ 20,000 โลเท่านั้นนะครับถือว่ารถใช้งานกำลังใช้งานไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับผมเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาประวัติศูนย์นะครับสามารถตรวจเช็คประวัตินะครับได้ทุกระยะเลยนะครับผม สำหรับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใครอยากได้รถสวยๆออปชั่นจัดเต็มนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์อึดๆถึกๆทนๆนะครับประหยัดน้ำมันผมแนะนำคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดคันนี้กันนะครับว่าน่าสนใจยังไงกันบ้างนะครับ มาชมกันในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับผม ด้านหน้าของเขานะครับตัวกระจังหน้านะครับจะได้เป็นโครเมียม3ชั้นสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนชุดไฟหน้านะครับผมจัดเต็มเลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับใสๆเงาๆแบบนี้นะครับ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมนี่สวยๆเลยนะสำหรับไฟหน้านะครับกรอบไฟก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าวนะครับผม นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับนี่ สวยๆเลยนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับผม กันชนหน้านะครับสีดำด้านนะครับสภาพสวยๆนะครับ พื้นผิวของตัวรถก็เดิมๆโรงงานครับใสๆแบบนี้ไม่มีรอย ขีดข่วนนะครับผมนี่สภาพเงาๆนะครับ สำหรับตัวล้อนะครับผม ตัวล้อนี่เจ้าของเดิมนะครับเขาแต่งเป็นล้อแม็กขอบ 17 มาให้นะครับดูเท่ๆแบบนี้เลยนะนี่ด้านแกนนะครับ สวยๆนะครับไม่มีโดนมาแน่นอนขอบชิดๆแบบนี้เลยนะครับนี่ สำหรับตัวด้านข้างนะครับมีสเกิร์ตติดตั้งมาให้รอบคันเลยนะครับนี่ เครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับผมอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับเป็นรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับ สำหรับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับนี่มีโครเมียมตรงนี้นะครับ ก็คือทำให้ดูงดงามมากขึ้นนะครับดูหรูหรามากขึ้นนะครับผม นะครับ ผิวพรรณต่างๆนะครับที่ตัว ด้านข้างนะครับสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ พวกตัวเหลี่ยมสันต่างๆนะครับก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับ คันนี้มีการติดเคปล่านะครับผมที่เบ้านะครับกันรอยนะครับผมนี่เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้ด้วยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ชุดไฟด้านท้ายค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับเป็นแบบ LED นะครับนี่ นะครับเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากๆในเวลาขับกลางคืนนะครับเห็นเด่นชัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กรอบไฟของเขาก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ พวกตัวโลโก้ต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะครับนี่ครับโลโก้ 1.8 รุ่น V นะครับตรงรุ่นเลยนะครับ Corolla Altis นะครับ นี่สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับผมสำหรับคันนี้มีสปอยเลอร์หลังติดตั้งมาให้ด้วยนะครับเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ภายในตัวเก๋งนะครับผมนี่ และคันนี้นะครับพิเศษนะครับมีกล้องมองหลังอันนี้เป็นสเปคเดิมโรงงานเลยนะครับติดกล้องมาให้แบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ฟังก์ชันจัดเต็มนะครับจัดเต็มมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับไม่ได้ตกแต่งเพิ่มนะนี่ มาดูในส่วนของ ภายในห้องสัมภาระนะครับมีถาดรองให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เปิดดูโอ้โหนี่มีพรมตรงนี้ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเจ้าของเดิมนะครับที่ติดตั้งมาให้เพิ่มนะนี่ เข้ามาดูโอ้โหปูหลายชั้นนะครับโอ้ต้องขออภัยด้วยครับ นะครับชุดล้ออะไหล่นะครับสำหรับตัวล้ออะไหล่นะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมเครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างบอดี้กันนิดนึงนะครับบอดี้เดิมๆนะครับรอยซีลซิลิโคนนะครับจากทางโรงงานนะครับ ยังคงเหมือนเดิมนะครับนี่บอดี้เดิมๆนะครับไม่มีรอย เศษพวกฝุ่นละอองของตัวสีต่างๆนะครับเข้ามาให้เห็นนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ มาดูตรงหัวน็อตฝากระโปรงนิดนึงนะครับนี่ เป็นไงครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับรับรองนะครับ พี่ๆได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับดูหัวน็อตนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับรถไม่มี ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับกับไมค์กอไมค์มาแน่นอนสำหรับคันนี้นี่สภาพสวยๆนะครับ ด้านหลังของเขาบอกเลยผมบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับสำหรับด้านหลังคันนี้นะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในนะครับว่าออปชั่นจะจัดเต็มขนาดไหนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นตรงนี้นิดนึงนะครับ มีคิ้วมาให้เรียบร้อยนะครับผมกันสาดนะครับนี่ มาเข้ามาดูภายในกันนะครับ สำหรับตัวออปชั่นนะครับจุดแรกก่อนเลยนะครับเริ่มกันที่ เบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผมเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์นะครับสวยๆนะครับนั่งสบายๆแน่นๆแบบนี้นะครับเบาะไม่มีฉีกขาดสภาพสมบูรณ์นะครับ พับกระจกไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับผมสำหรับ ฝั่งนี้นะครับผมเป็นตัวกระจกไฟฟ้า4บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็ สามารถนะครับผมป้องกันนะครับ เวลาเอาแขนนะครับ ป้องกัน กระจกหนีบนะครับ แต่ว่าเฉพาะบานผู้ขับขี่บานเดียวนะครับ ที่ป้องกันกระจกหนีบนะนี่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ push start มีมาให้นะครับผม cruise control โอ้โหครบครบเลยนะครับ เกียร์แบบ paddle shift นะครับผมนี่ นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ รับสายวางสายนะครับ ปรับโหมดเครื่องเสียงนะครับผม หน้าจอ Navigator นะครับนี่นะ ตัวนี้ไฮไลท์เลยหน้าจอ Navigator นี่ครับติดตั้งมาให้เดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แอร์แบบออโต้ด้วยนะครับ นี่สภาพ สวยๆเลยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ Super CVT นะครับผมอัตโนมัติแบบ Super CVT สามารถเข้าแบบบวกลบได้นะครับ เนี่ยครับสภาพคอนโซลด้านหน้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับนี่แล้วก็ กระจกนะครับผมมองหลังแบบออโต้ด้วยนี่ภาพสวยๆนะครับ ฟังก์ชันจัดเต็มๆนะครับผม นี่ครับแผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม หัวน็อตด้านแก้มของเขาไม่มีขยับนะครับ หรือว่ารอยพ่นสีมาแต่อย่างใดนะครับ สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ มาไล่ดูในส่วนของหัวน็อตฝั่งประตูฝั่งนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยการขยับหรือว่าพวกคือเครื่องมือช่างต่างๆ มางัดมาแงะสติกเกอร์ต่างๆ ตัวรถนะครับ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยโดนพ่นสีทับแต่อย่างใดนะครับ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ ผมนั่งแน่นๆสบายๆนะครับ เดินทางไกลๆไม่มีปวดไม่มีเมื่อยนะครับ นี่ที่สำคัญนะครับ ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตดึงฝั่งนี้ออกก่อนเป็นมือนิดนึง โอเค นี่ครับผม มีที่วางแขนให้ด้วยนะครับ ผมพร้อมที่วางแก้วครบเลยนะครับผม จัดเต็มมากๆสำหรับคันนี้นะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับผม นะ 459,000 บาทนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าตอนนี้นะครับ ราคานี้ไปซื้อป้ายแดง อาจจะได้แค่รถอีโคคาร์นะครับ ก็คือ อาจจะเป็นรุ่นต่ำสุดนะอีโคคาร์นะผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาในส่วนของภายในห้องเครื่องนะครับ ตัวเครื่องยนต์ของเขาก็เป็นตัว Dual VVTi นะขนาด 1.8 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์แรงอยู่แล้ว แล้วก็อึดถึกทนประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ผมสำหรับตัวเครื่องยนต์ของ Altis นะครับ ภายในห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านนะครับแห้งๆแบบนี้รอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ ไม่มีให้เห็นนี่สภาพสวยๆนะครับ จุด mark สีแต้มสีต่างๆนะครับ จากทางโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบนะครับนี่ สังเกตที่คานด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่ารถคันนี้โดนมาหรือเปล่านะครับนี่คานด้านหน้าของเขาจะ ตรงๆสวยๆนะครับ ผมรูกลมๆของตัวน็อตต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวพวกเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ปั๊ม3นะครับนี่ ตรงนี้ปั๊ม3ปั๊มเดิมๆจากทางโรงงานนะ ยังอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ผม ฝั่งนี้จะมีปั๊ม 3L อยู่นะครับ นี่ครับ คานด้านหน้าตรงๆสวยๆนะครับรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ ตัวเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวลึกๆสวยๆแบบนี้นะนี่ด้านในนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมหัวน็อต ด้านแก้มไม่มีถูกขยับนะครับ รวมถึงตัวฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับนี่สภาพสวยๆเลยนะ สติกเกอร์มอกแล้วก็พวกสติกเกอร์นะครับที่ติดตั้งมาจากทางโรงงานก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยพ่นสีทับหรือว่าละอองสีแต่อย่างใดนะครับนี่ตาปั๊ม ของทางโตโยต้านะครับที่ปั๊ม2ตัวฝากระโปรงนะครับยังอยู่สมบูรณ์นะครับผม ซึ่งการันตีได้นะครับเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับนี่หัวน็อตด้านแก้ม แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวสวยงามครบๆแบบนี้นะครับ เบ้าโช้คนะครับดูนี่ครับสวยๆเลยนะครับนะ ได้รถสวยๆแบบนี้นะครับข้างในสวยๆนะครับไม่มีโดนมาแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Altis คันนี้นะครับสวยสดงดงามขนาดนี้แล้วจะพลาดได้ไงครับราคาคันนี้เพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับได้ Altis 1.8V ตัวท็อปไปใช้งานนะครับผม คันนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ 083-131-8826 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับผมยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ